อยู่เด้อ
ครับเนี่ยคุณพ่อเพิ่นฝันนะครับ
มันสิเป็นจั่งใด
คุณพ่อฝันอยู่อ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะคะท่านผู้ชม
อ่ะ
ฝันอยู่
ฝันดีป่ะพ่อ
ฝันดี
ฝันว่าได้ให้บ้านนี่ล่ะแต่ว่าบัดนี้
เป็นอย่างไรพ่อ
พ่อกลเป็นคนกลเนี่ยเป็นหลุมสี่หลุมสี่เหลี่ยม
ครับ
แถวนี้ก็สองหลุม แถวใต้ก็สองหลุม
อืม
มานี่พ่อเรียกว่ามันสิเฮ็ดไปจั่งใดมาจั่งใดกันแน่เอาตลับเมตรมาวัดมันก็น่ะมันได้มันจักเม็ดห้องได้จักเม็ดจังซี่แหม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าหากบ่ทันได้ได้วัด ก็เลยพ่อก็เลยเป่งน้ำบัดนี้เป่งน้ำเป่งให้มันไหลไปจั่งซั้นงอมาจั่งซี้แต่ว่ามันเลยมันเลยสิได้อยู่นั่นน่ะมันสิเป็นน้ำเป็น เป็นน้ำแล้วก็หลุม
เป็นจั่งใดพ่อเป็นน้ำเป็นหนึ่งบ่
หลุมน่ะมันก็น้ำมันหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
หลุมน่ะมันมันเป็นสี่มันเป็นสี่หลุมบัดนี้
ค่ะ
แต่ว่ามันน่ะหลุมสี่เหลี่ยม
ค่ะ
สี่หลุมนั่นล่ะพ่อคิดว่าพ่อสิตีเอา
อ่ะ
ตัวใดพ่อ
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ไปจั่งซี้แหล้ว
โอ้ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่
ในความฝันมันฝันแบบนี้ก็เลยสิตีเป็นตัวใดพ่อ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ไปจั่งซี้แหล้ว ตีเอาศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ไปนี่แหล้ว
อืม
ตีง่ายๆบ่พ่อ
อืมเพราะมันมีน้ำเด้
ครับ
แล้วหลุมกับหลุมมันก็เป็นศูนย์ตัวเนาะแต่ว่า
ครับ
แต่ว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม
มันกลมๆถูกบ่ครับเนี่ยถ้ามาสี่เหลี่ยม
มันเป็นสี่เหลี่ยม มันเป็นหลุมสี่เหลี่ยม
<laughs> ครับ
อ๋อเป็นหลุมแต่ว่าหลุมนี่เป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
ก็เลยจะตีเป็น
แล้วก็ แล้วก็สี่หลุม
ก็สี่หลุมอีก
ค่ะ
มันมันเป็นสองแถวสองแถวนี่หมายถึงว่าถ้าเขาพ่อฝันว่าคันว่าเป็นสองนี่มันสิเลขสองตัว
ค่ะ
ย่านมันเป็นลาง
อ๋อ
เพราะว่ามันก็อยู่กับขี้ดินแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะพ่อ
พ่อคือว่าพ่อตีให้บ่คัน
มืดมากมองไม่เห็น
ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
มองไม่เห็นเลยพี่น้อง
ครับ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ไปจั่งซี้แหมแต่ว่ามันสิแต่ว่าตัวมากๆเป็นศูนย์หนึ่งเดี๋ยวนี้
อันนี้เป็นความฝันแม่นบ่พ่อ
แม่นแต่ว่าตามสูตรเราก็คือเก่านั่นล่ะ
ครับ
เลขตามสูตร
อ่ะ ให้คุณพ่อสรุปให้นะครับมื้อนี้ทั้งสูตรทั้งความฝันนะครับ คือเป็นโค้งสุดท้าย
แต่ว่านี่เป็นความฝันพ่อมาสรุปแล้วมื้อนั้นพ่อก็ฝันเห็นนั่นเห็นคูสาเห็นหนองน้ำแม่นบ่พ่อก็ว่าอั่นย้านเป็นหนึ่งศูนย์หรือศูนย์หนึ่งหยังไปจั่งซี้แหม
ครับ
ฝันมาฝันอีกมื้อรุนน่ะแม่นมาฝันอีกว่าอั่นไปค้นหลุมค้นหลุมสิสร้างบ้านนี่นะ
ค่ะ
ว่านี่มันยังตั้งแต่บ่ได้ถามมันถามเขาหมู่ว่าอั่น สิขุดไปจั่งใดมาจั่งใดห้องละจักเม็ดจั่งซี้แหมเอาตลับเมตรมาวัดมีหยังว่าซี้ก็เลยก็เลยบ่ทันได้ได้วัดมีแต่ว่าเปล่งน้ำเปล่งน้ำออกให้มันไหลไป
จักหลุมก็พอ
สี่หลุม
สี่หลุม
สี่หลุมแล้วเป็นหลุมสี่เหลี่ยม
ครับหลุมนั้นเป็นเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
แม่น
ครับ
มันเป็นสองแถวเดะ
ครับ
สองหลุมนั่นแล้วก็สองหลุมนั่นแล้วก็มัดสองหลุมใต้
ครับ ครับ
สองหลุมใต้จั่งซี้แหมเพราะว่ามันสองมันเกี่ยวแก่กับที่มีน้ำน่ะหรือว่า
อืม
ศูนย์หนึ่งอยู่แล้วศูนย์หนึ่งอยู่แล้ว
น้ำนี่หนึ่งอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ครับ
บาดนี้อันสี่นี่มันเป็นสี่เหลี่ยมเด้บาดนี้หลุมนั่น
ครับ
ค่ะ
มันก็สิศูนย์สี่ตั่วอันหนึ่งอะ
อืม เอาให้พ่อตีให้เลยครับ
เออคันว่าศูนย์พอพอศูนย์หนึ่งกับศูนย์สี่
ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่
แม่น
อ่ะคุณพ่อตีความฝันนะคะท่านผู้ชม
นี่ล่ะบาดนี้กันไว้คือศูนย์สองกับศูนย์สาม
ครับ
เท่านั้น แต่ว่านี่พ่อว่ามันเป็นเลขล่างเลยเด้อนี่
ศูนย์หนึ่ง
เป็นล่างเลย มันพอ
มันอยู่ต่ำเนี่ยสิบ่พอ
มันอยู่กับที่ดินไหม
อืม
อืม
สิบ่ขึ้นบน
ก็เลยคิดว่ามันเป็นเลขรางบ่คะพ่อ
คือว่ามันเป็นเลขล่างนี่
ค่ะ
คันคันเลขบนนั่นเลขบนพ่อว่าพ่อย่านมาตัวเก่า
ครับ
ค่ะอืมคำว่ามาตัวเก่าคือตัวใดคะพ่อ
พ่อมักห้าเก้าเก้าห้าห้าเก้าคือเก่า
ห้าเก้าเก้าห้า
อาถ้า
โอ้
ถ้าสามตัวก็ศูนย์ห้าเก้าไปจั่งซี้แหม
อืมอ่ะ
ศูนย์เก้าห้าไปจั่งซี้แหม
เลขฝันพ่อว่าจะเป็นลาง
พ่อคิดว่ามันสิมาตัวเก่าแม่นบ่
แม่นพ่อ
อืม
ปีนั้น ปีนั้นวันศุกร์ที่พ่อไปเห็นพญานาคเดี๋ยวนี้พญานาคเขาว่ามีอั่น
ค่ะ เป็นยังไงพ่อมีหงอนบ่
มีไอ้ต้นพร้าวอยู่นั่น
อ๋อค่ะ
ต้นพร้าวแล้วมันเป็นหงอนลงเป็นพญานาค
โอ้ หงอนพญานาคเป็น
อยู่ข้างๆกันนั่นน่ะ
เอาเหรอ
เขาบอกลงไปเบิ่งอยู่
โอ้เนี่ย
มื้อเช้าพ่อไปเขาก็ว่าเพิ่นไอ้แพทย์ว่าลงเบิ่งนี่นะว่าซั่นข้อยข้อยไปแล้วก็จุดธูปได้
ไปเบิ่งแน่บัดติ
มันจุดได้ตัวใดล่ะ
ให้แต่ใด
<laughs> บ่ได้
เพิ่นจุดแล้วบ่
ครับ
มันว่ามันจุดธูปแล้ว
ครับ
โอ้หงอนพญานาคพี่น้อง
แต่ว่าอยากไปเบิ่งก็ไปเบิ่งเพราะว่า
ครับ
อืม
พ่อก็แล้วเวียกคือกันล่ะนี่
ครับ
ไม่
อ่ะคุณพ่อ ความฝันเนี่ยศูนย์หนึ่งกับศูนย์สี่กันตัวใดก็พอเมื่อกี้
กันศูนย์สามกับศูนย์สอง
ตัวกันเนี่ยศูนย์สามกับศูนย์สอง
อันนี้เป็นความฝัน
แม่นเพราะว่าเป็นลางล่ะบ่บ่อยากให้
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นซื้อไอ้
ครับ
หลายตัวบ่
คูณหลายตัวแหม
อืม
คันคันหกห้าบ่มาก็คือตัวจั่งซี้แหมเพราะว่า
เฮ็ดเป็นชุดเต็มให้เลยมาเนี่ย
แต่ว่า
แมนก็ให้ชุดเต็มมันแหละ
ให้ชุดเต็มไปด้วยเดี๋ยวเอฟซีจะได้แคปหน้าจอกันพลาดนะคะ
เพราะว่าหกห้านั่นหกห้านั่นมัน มันครั้งที่สามแล้วพ่อย่านมันบ่มานะ
ค่ะ
แต่ว่าก็กันไว้นำนะ
อืมค่ะพ่อ
กันให้ไปก่อนนั่น
อันนี้เป็นความฝันน่าจะมาล่างคุณพ่อหวานอยู่ต่ำ
อันนี้ความฝันความฝันเลยนี่
ครับ
อันนี้เป็นความฝันเนาะ
เดี๋ยวนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเอาชุดเต็มให้ด้วยนะครับ วันนี้เอาคุณพ่อแนวทางบนตัวใดก่อนครับ
แล้วทั้งบนนี่พ่อว่าย้านตัวเก่าเนาะ
ตัวเก่า
เก้าห้า
ตัวเก่า
ครับ
อ่ะพ่อบอกว่า
ท้าสามตัวจะยังไง
เก้าห้า
สามตัวศูนย์แหล้วใส่
ศูนย์เก้าหาเลยบอกครับ
ศูนย์ เก้าห้าบ่พ่อ
แม่น
อันนี้คิดว่าจะมาเป็นบนนะครับเนาะ
แม่น
โทรศัพท์
ศูนย์เก้าห้านะคะ
แต่ว่าปกตินี่พ่อก็มักศูนย์ห้าเก้าไปจั่งซี้ล่ะแต่ว่าก็เอาโลดเดี๋ยว
ครับ ให้
อืมกลับไปกลับมาเนาะ
กลับเอา
ให้
พ่อเนาะ
แม่น
กลับเอาเด้อครับเด้อ แนวทางบนน่าจะเป็นศูนย์เก้าห้านะครับ
ภาพชัดเสียงชัดไหมเนาะท่านผู้ชมนะคะ คอมเมนต์ได้เนาะ
เพราะว่ามันปีหกหนึ่งพ่อเว้าวันจุดเนาะ
ค่ะ
ปีหกหนึ่งที่พ่อไปเห็นพญานาค
ค่ะ
มันอยู่ในระหว่างเดียวกัน
อืม
บัดนี้มันตรงกับวันศุกร์คือกัน ที่มันออกกัน
เด็กออกวันศุกร์บ่งวดนี้
วันศุกร์มันเป็นวันเก่าเดะ
ค่ะ ก็เลยคิดว่าเลขเก้าสิมาบ่ค่ะ
งวดนั้นมันเป็น มันเป็นอิหยังล่ะที่แรกเก้า เก้าหนึ่งห้า
ค่ะ
งวดสองมันออก สี่หนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้า สี่หนึ่งห้า
แม่นงวด
อืม
หกหนึ่งพ่อจำได้เลยล่ะ
ค่ะ
อันนี้เลขล่างเลขล่างมันเป็น เป็นใน สามสามเก้ากับ สองเก้านี่
เลขล่างบ่
อันงวดงวดนั้นงวดปีนี้
งวดงวดก่อนงวดก่อนก่อนบ่พอที่มันออกบ่
แม่น นี่มันครบรอบแล้วนี่พ่อถือบ่แม่นน้อยเดะนี่เกือบแสนเดะนี่งวดนี้
งวดเมื่อกี้นี่บ่
มองงวดที่
อ๋อ
หกพศหกสิบเอ็ด
ค่ะ งวดหกสิบเอ็ดนี่ถือเกือบแสน
แม่น
อันนี้งวดนี้คือมันครบรอบมันบ่งวดนี้
เจ็ด แปดหมื่น มันครบรอบไป
โอ้
หกสิบเอ็ดคือมันปีคีกเลยล่ะ
ค่ะ อ่ะรอดู
ปีคีกมันเข้า เข้ามา ทุกปีแม่พ่อถ้า เบิ่งเบิ่งมา
อ่ะ เดี๋ยวรอสรุปตัวเลขนะคะเดี๋ยวให้โชว์ตัวเลขเพราะว่างวดนี้คุณพ่อก็
เลขกัน เลขซุมอาจารย์ใหญ่ๆ
มั่นใจคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
พ่อคือว่ามั่นใจอยู่
เป็นเลขความฝันด้วย
นี่ล่ะที่มั่นใจซุมเลขฝันนี่ล่ะหลาย
อ๋อ มั่นใจเลขฝัน
เพราะว่ามันฝันได้มาตลอดนะมัน
จะออกมาไว้ให้เราเพิ่ง
มันบ่คืออั่น
พ่อว่า
งวดนั้น
ถูกป่ะค่ะ
อันนี้
ตัวเลขถูกไหม
ถูกก็บอกครับ
อ่าโอเคแล้วพอ
เออ
ถูกกันเนาะครับเนาะ
ซ้ำนั่นแหละ
สามตัวก็เอาตัวนี้
ครับ
อ่านะคะ
สามตัวแต่ว่า ให้เรียนหาเก้าเก้าหาหลายกว่า
ครับ เอาพอวงกลมให้แน่เก้าห้าห้าเก้า วงกลมให้เลยสองตัวบน พูนครับอยู่ทางใต้พุ่นครับ
เนี่ย อยู่วงกลมมัน
สำหรับตัวเน้นนะคะ คุณพ่อวงกลมให้ห้าศูนย์กับห้าเก้า
ครับ
แม่นบ่พออ่าช่วยดูชัดๆนะคะท่านผู้ชม
ห้าศูนย์กับห้าเก้า
อ่ะชัดเจนนะครับ ตัวเน้นตัวกันนะครับ พิจารณาเด้อครับเด้อ
นี่ก็คือ ตัวนี้ตัวนี้
เฮียงก็พอ
วงกลมศูนย์หนึ่งกับศูนย์สี่
เอาปากเอา
อ๋อครับ
เน้น
ปากกาให้เพิ่นพ้ง
ครับ อ่ะศูนย์หนึ่งกับศูนย์สี่ เป็นแนวทางรางนะครับ
ส่วนบนนะคะ คุณพ่อจะเน้นห้าศูนย์กับห้าเก้าส่วนล่าง จะเน้นไปที่ศูนย์หนึ่งและศูนย์สี่นะคะท่านผู้ชม
มัน
อ่ะครับ
มันเป็นบ้านเลขที่พ่อผมนี่
อ๋อ มันตรง
อ๋อ
แต่ว่าคาคามันมาเข้ากันเพราะ
มาเด็กที่ อ่ะพอตรงๆให้ผมเนี่ยนะให้ เอฟ ซี เป็นวงชัดๆนะครับ เออคักระบาดนี่
เออ
เพราะว่า
ครับ
เห็น
มันเข้าน้ำรถน้ำหยังมาเบิดแล้วคามันเข้าบ้านเลขที่แหม
ครับ ครับ
เนี่ยมาทางนี้จักหน่อยพอเอาเราต้องมาหลายอ่ะ โอเคนะคะ ใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ เป็นตัวเลขนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายของ พ่ออุดมนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาตัวเลขเข้าทั้งบนและล่างนะคะสี่สามแล้วก็ เอ่อสามเก้าห้านะคะท่านผู้ชมเนาะ
สามเก้าห้า
อ่ะงวดนี้นะคะ จัดมาเต็มๆนะคะ ทั้งบนและล่างเหมือนเดิมนะคะ ใครติดตามก็ขอให้โชคดีนะคะ
อ่ะสำหรับแนวทาง ล่างนะครับ คุณพ่อเพิ่นเน้นให้นะครับศูนย์หนึ่งกับศูนย์สี่นะครับ บนเน้นๆให้คือ ห้าศูนย์กับห้าเก้านะครับ คุณพ่อว่าเลขจะมาตัวเดิมนะครับอ่ะพิจารณาไปด้วยครับเด้อแนวทางโค้งสุดท้ายกับคุณพ่ออุดม แต่มั่นใจอยู่เนาะพ่อคนนี้เนาะ
พ่อมั่นใจอยู่เด้
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์พ่อ
ครับ
ไม่วันนี้ก็ร้อยแล้ว
ครับ ร้อย
คุณพ่อ
บ่เอาเป็น
เปอร์เซ็นต์มาแน่นอน
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
ล้านดอก
ครับ
เอาร้อยแล้วระดับเพิ่นต้องร้อย
ครับ
ระดับเฮาต้องร้อย
มั่นใจเนาะพ่อเพราะว่างวดเมื่อกี้เขาบนรางเกือบได้
เออ แม่น
งวดที่แล้วกัตีมาจากความฝันพ่อแม่นบ่ค่ะพ่อ
รางวัลใหญ่พอ
เฮ้ย คนใจดีนั่นนี่ก็แล้วหมดแล้ว
โอ
โอ้ใส่หนีเบิด้เลย
งวดพ่อ
ได้จนได้ใส่นี่งวด
<laughs> ครับ
เออ
นี้เด้
งวดนี้มี
เสียกำไร
ได้เก็บ
แต่เอางวดนี้
เอากำไร
เนาะ
มีแต่เอาเลยงวดนี้
นะครับเนาะ
งวดนี้อีหยังก็พ่อมีแต่เอากับเอาแม่นบ่
มีแต่เอาก็บอก
นะคะ
อันหกห้าหกห้าพ่อก็เอา
นี่ก็ใส่หมดแล้ว
ครับ
ใจไปหลายอยู่ดิ
ค่ะ
ครับ
หกห้า
อีหยังก็นี่ก็ใส่หมดแล้วงวดนี้เก็บใส่กระเป๋าอย่างเดียว
งวดนี้เก็บใส่กระเป๋า
นะคะ นี่ก็ใช้หมดแล้วงวดนี้เก็บใส่กระเป๋าอย่างเดียวนะคะ
นี่ล่ะตัวเด่นๆให้ก็คือตัวนี้นี่
ครับ
เน้นเน้นศูนย์หนึ่งศูนย์สี่
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่
เออ
นะครับ
ล่างบนเน้นห้าศูนย์
น่าจะเป็นลางเลยความฝันพ่อ
และห้าเก้านะคะ
อืม
ครับ อ่ะให้ดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาแคปหน้าจอด้วยครับเด้อแคปหน้าจอไว้นะครับเพราะคุณพ่อเพิ่นสีเขาแล้วพอดีนะครับ
พอดีเลยมันก็สิบ่ถือคักกว่าหยังเมื่อวานนี้
ครับ ถือคักปานยังนะครับเนาะ
มาจอปานยังนะคะ
<laughs> เมื่อวานนี่พอสีมัดมือเมื่อวาน
บอก
ครับ
หลาย
เข้าหลายคัก
เมื่อนี้
ครับ
เข้า
ได้พักผ่อน
มื้อนี้ก็เลยสีแต่เช้า
ค่ะ
มันสิได้ไป
ค่ะ
ต้มหมูโม่ได้บาดนี้มันสิได้ไป
ครับ
เฮ็ดงานต่ออีก
เฮ็ดเฮ็ดแตงโม
ผสมบักโม่อีก
ครับ
เอาพอฟันธงให้ เอฟ ซี รอบหนึ่งค่ะ
เอาพัดธงให้
ว่าพ่อชอบตัวไหนพ่อ
ล่างก็
ฟันธง